สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับน้องเหมยลี่อีกแล้วนะจ๊ะคนเดิมนะจ๊ะ วันนี้นะฝนตกแต่เช้าเลยบรรยากาศอึมครึมมาเลยนะคะเมื่อวานนะคะหน้าเฟซนะคะมีใครตามเหมยลี่หรือเปล่านะคะเข้ากันเต็มๆเลยนะจ๊ะส่วนในช่อง YouTube นะสูงแรกไม่มานะคะทุกคนแต่คนที่ติดสูงเต็มเกมไว้นะคะก็รับทรัพย์กันนะคะก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องเหมยลี่ด้วยนะคะทุกคน มาเริ่มกันเลยนะคะกับทีเด็ดวันนี้นะคะวันที่ 19 กันยายน 2564 นะคะทุกคนเอามาฝากกันในกัลโซ่เซเรียอาอิตาลีนะคะคู่ระหว่างยูเวนตุสนะพบกับ เอซี มิลานนะคะทุกคน เริ่มแข่งกันในเวลา 01:45 นะคะ ไปต่อกันเลยค่ะกับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ10 นัดนะคะ10 นัดหลังของทางเจ้าบ้านกันก่อนเลยดีกว่าค่ะทุกคน10 นัดหลังนะคะมีชนะอยู่ที่ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 3 นะคะทุกคนส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะก็มีเต็ม 10 นัดหลังเลยนะคะก็คือมีสกอร์สูงแรกที่สูงพอสมควรเลยนะคะแต่ละนัด ย้ายมาดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างดีกว่านะคะ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ10 นัดหลังนะ มีชนะไป 6 เสมอ 3 แพ้ที่ 1 นะคะทุกคนส่วนทางสกอร์สูงแรกนะคะก็มีอยู่ถึง 7 นัดนะไม่มีสกอร์อยู่ที่ 3 นัดนะคะทุกคน ไปดูต่อค่ะกับราคาน้ำกันเลยดีกว่าค่ะเปิดมาที่เบส365นะคะ ให้มาในราคาเต็มเกมที่ 2.75 นะคะทุกคนก็เหมือนเดิมค่ะระหว่างคู่นี้นะเหมยลี่คิดว่ารอให้บอลแข็งนะคะรอราคาน้ำไหลลงมาดีๆนะควรกดสูงแรกในราคา 1 ลูกนะและก็อย่าลืมนะคะติดสูงเต็มเกมไว้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อความปังนะคะ และก็เหมือนเดิมค่ะอีกเช่นเคยนะคะก่อนจบคลิปนะคะฝากกลุ่ม VIP รวมเซียนบอลของน้องเหมยลี่ไว้ด้วยนะคะทุกคนที่ตอนนี้นะคะมีจัดกิจกรรมนะคะทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะทายผลบอลนะคะแจกเงินรางวัลนะคะ300 บาทนะคะกันแบบฟรีๆเลยใครที่ทายถูกนะใครสนใจนะคะเข้ากลุ่ม VIP ที่มีกิจกรรมแบบนี้นะคะตลอดนะคะก็สนใจก็แอดไลน์เหมยลี่ไปได้เลยนะคะที่ mly_88 นะแอดแล้วก็ทักเหมยลี่มานะคะเหมยลี่ดูแลให้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะเหมยลี่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ